สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้านี้นะครับ ก็สำหรับล่าสุดนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับเป็นสัญญาณที่จะนับถอยหลังเข้าสู่ในส่วนของ ฤดูร้อนนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมตอนนี้เริ่มมีกำลังอ่อนลงครับ น่าจะถือว่าเป็นหนาวสุดท้ายในช่วงรอบ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ หลังจากนี้อุณหภูมิก็จะค่อยๆสูงขึ้นนะครับ ในโซนทางด้านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคกลาง ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะครับก็ทำให้ภาคใต้บางส่วนยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงได้ ในบางพื้นที่นะครับในวันนี้ ภาพรวมก็คือตอนบนของประเทศอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นแล้วก็จะร้อนขึ้นนะครับ อุณหภูมิจะร้อนขึ้น แล้วก็ที่สำคัญ ปีนี้ นับถอยหลังเข้าสู่ฤดูร้อนได้แล้วนะครับฤดูร้อนปีนี้น่าจะเริ่มประมาณ ปลายเดือน กุมภาพันธ์นี้นะครับประมาณสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนกุมภาพันธ์ตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ซึ่งก็มาดูการคาดการณ์พยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขอให้ประชาชน บริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้นะครับ ตอนบนนี้ตอนเช้าตรู่อาจจะมี อากาศหนาวเย็นนะครับแต่ว่าพอช่วงกลางวันอากาศร้อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังความแตกต่างของอากาศร้อนกับอากาศเย็นในช่วงกลางวันและก็กลางคืนครับอาจจะทำให้ เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับ ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนบน ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันนะครับควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ สำหรับ สภาพอากาศวันนี้นะครับตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ภาคเหนืออากาศเย็นกับ มีหมอกบางในตอนเช้านะครับ อากาศร้อนในตอนกลางวันนี่นะครับความแตกต่างระหว่างร้อนกับเย็นนะครับอาจจะทำให้ไม่สบายได้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นนะครับ ในส่วนของภาคเหนือในอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอย 7-12 องศาเซลเซียสนะครับในพื้นที่ราบต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียสสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสนะครับก็เริ่มจะไต่ขึ้นไปสูงแล้วนะครับในส่วนของอุณหภูมิ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด 16-19 องศาเซลเซียสนะครับ สูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ในส่วนของยอดภูต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียสนะครับเริ่มที่จะสูงขึ้นแล้วอุณหภูมิ ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของภาคตะวันออก อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่จะเริ่มเข้าสู่ฤดู ร้อนแล้วนะครับนับถอยหลังเข้าสู่ฤดูร้อน คลื่นต่ำกว่า1เมตรนะครับในส่วนของทะเลห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามัน จะมีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่นะครับเน้นจังหวัดต่อไปนี้ ได้แก่จังหวัด ระนองพังงากระบี่และตรังนะครับ ระนองพังงากระบี่และตรังอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสนะครับ คลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่นะครับเน้นจังหวัดต่อไปนี้นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ 20% ของพื้นที่นะครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของคลื่นในทะเลนะครับสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ข้อมูล ลักษณะแผนที่ทางอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในวันนี้ถ้าดูลักษณะแผนที่อากาศนะครับก็จะเห็นว่า ตอนนี้ในส่วนของนี่นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ มวลอากาศเย็นเริ่มถอยร่นแล้วนะครับจะมีหย่อมตัว L เข้ามาแทนก็คือ ความกดอากาศต่ำหรือว่า อากาศร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่านับถอยหลังเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับน่าจะเป็นหนาวรอบสุดท้ายในรอบ 2-3 วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปน่าจะอุณหภูมิค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาแทนในขณะเดียวกันในส่วนของลมที่พัดปกคลุมจะเห็นว่าตอนนี้ ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามานะครับ ก็เริ่มที่จะมีกำลังอ่อนลงนะครับแล้วก็ลมก็ กำลังจะเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าลมตะวันออกหรือลมใต้นะครับ ซึ่งเป็นลมที่แสดงให้เห็นถึงสัญญาณในส่วนของ การเปลี่ยนจากฤดูหนาวไปสู่ฤดูร้อนนะครับ ก็ในช่วงนี้เอลนีโญก็ยังอยู่ในช่วงถึงประมาณกลางเดือนมีนานะครับ ตามการคาดการณ์นะครับเอลนีโญยังอยู่ถึงกลางเดือนมีนานะหมายความว่าฝนยังคงน้อยอยู่แต่ว่าตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปน่าจะเริ่มมีฝนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของแนวโน้มการเกิดฝนนะครับ แนวโน้มการเกิดฝนในวันนี้นะครับ ก็ทางด้านภาคใต้เนี่ยนะครับ ฝั่งนี้มี <coughs> ขออภัยนะครับยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ แถวชุมพร สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชโซนนี้นะครับถ้าดูจากตรงนี้นะฝั่งอ่าวไทย ในช่วงเช้านะครับพอช่วงเที่ยงๆก็นี่นะครับ อาจจะข้ามมาฝั่งนี้ระนองพังงากระบี่โซนนี้นะครับ แล้วก็มีชุมพร มีหลังสวนมีท่าชนะนะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับแถวนี้สิชลท่าศาลา ดอนสักนครศรีธรรมราชนี่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วงวันนี้ ตอนบนอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนะครับ อุณหภูมิยังคงสูงขึ้น แล้วก็ถ้าดูตอนบ่ายนะครับช่วงบ่ายก็ยังมีโอกาสเกิดในจุดเดิมนะครับแถวสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ชุมพรบางส่วน ฝั่งอันดามันก็จะเป็น แถวระนองพังงากระบี่นะครับระนองพังงากระบี่ ระนองพังงากระบี่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในพรุ่งในวันนี้นะครับยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ แล้วก็ถ้าดูจากตรงนี้นะครับดูนี่นะครับในส่วนของฝนก็ในส่วนของการเกิดฝนก็จะเน้นหลักๆอยู่ในโซนทางด้านภาคใต้นะครับแถวคุระบุรีตะกั่วป่าพังงานะครับ หลังสวนท่าชนะขนอมนครศรีธรรมราชโซนนี้นะครับ ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงได้อยู่นะครับ แต่ที่สำคัญตอนนี้คือเป็นสัญญาณที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ พอช่วงหัวค่ำก็ยังมีโอกาสตกประปรายนะครับแถวนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีและก็ชุมพรบางส่วนนะครับ แล้วก็ถ้ามาเช็คในส่วนของอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิในช่วงเช้าเดี๋ยวดูในช่วงเช้านะครับช่วงเช้าก่อนช่วง 6 นาฬิกาวันนี้นะครับจะเห็นนะครับว่า แถวอีสานยัง ต่ำกว่า 20 องศาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตอนเช้าอากาศร้อนนะครับ ขออภัยนะครับตอนเช้าอากาศเย็นนะครับ เลย 18 องศาอุดรธานีหนองคาย 18 องศานะครับ บึงกาฬ 17 องศาเซลเซียสนครพนม 18 นะครับขอนแก่น 17 นะครับ แล้วก็ ทางด้านเชียงใหม่ 19 เชียงราย 16 นะครับอมก๋อยเชียงใหม่นี่ 16 องศานะครับ นี่คือในช่วงเช้านะครับกรุงเทพประมาณ 22 องศานะครับ แถวเพชรบูรณ์แถวพิษณุโลกอุตรดิตถ์ 20 องศานะครับ โคราช 20 องศาสุรินทร์ 21 นะครับ แต่พอมาเป็นในส่วนของ พอมาดูอุณหภูมิในช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิกลับกันเลยนะครับจากต่ำกว่า 20 ซัดขึ้นมาตอนนี้มากกว่า 30 นะครับ ทำให้มีความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิร้อนกับอุณหภูมิเย็นนะครับอุณหภูมิร้อนในช่วงบ่ายอุณหภูมิเย็นในช่วงเช้านะครับก็อาจจะทำให้เกิด ไม่สบายได้นะครับเนื่องจากว่า มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกระทันหันนะครับระหว่างเช้ากับเที่ยงหรือบ่าย อย่างเช่นอุดรนะครับเลย 33นะครับจาก 18 เป็น 33นะครับต่างกัน 10 กว่านะครับ อุดรธานี 32นี่นะครับ ท่าแขกนครพนม 34 นะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิต่างกันเยอะนครสวรรค์ 36 นะครับกรุงเทพ 33 พระนครศรีอยุธยา 36 นะครับ แถวเชียงใหม่ 32 องศาเชียงราย 32 นะครับปัวน่าน 33 นะครับ ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิมีความแตกต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นก็ เฝ้าระวังในส่วนของ การเปลี่ยนแปลงของอากาศอาจจะทำให้ เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับก็เป็นอัปเดตข้อมูลในช่วงเช้านี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ